อย่างเงี้ยได้ไหมั
สวัสดีคร บ ยินดีต้อนรับสู่ช่องกาแฟกกอกนะครับ
เพราะว่า
สำหรับบรรยากาศวันนี้ก็เราก็จำลองเหมือนว่าเราอยู่ร้านอาหารญี่ปุ่นเลยนะครับ เพราะว่า <laughs>
แม่ขอน้ำพี่หน่อยนะ
มันมีโคมเหมือนอยู่สไตล์อะไรพี่หมงเนี่ยเกาหลีเหรอ
เกาหลี Korea
ญี่ปุ่น
ญี่ปุ่นเนาะโอ
เป็นภาษาญี่ปุ่น
้ เราก็จำลองบรรยากาศก่อนนะครับ ตอนนี้แบบว่า เรา
จำลอง
ก็ ทำบ้านให้เหมือนเป็นร้านหรือภัตตาคารเล็กๆนะครับ <laughs> จินตนาการเอา
กันไว้ไง
ภัตตาคารน้อยๆจินตนาการเอานะครับ เพราะว่า ช่วงนี้ก็ช่วงโควิดก็ ต้องระมัดระวัง
เที่ยวทิปเที่ยวทิปกินทิป
เที่ยวกินทิปก็กินจริงอยู่นะครับ บรรยากาศเราวันนี้ดูสิครับว่าคุณนิวเขามีเมนูอะไรครับผมมาดู
วันนี้
วันนี้
ใกล้ๆเลย
วันนี้มีเมนูลูกชายนำเสนอ
โอ้เมนูเข้ากับเทรนหรือเปล่าครับพี่หมง
ใช่วันนี้ พี่หมง
ฮะ
วันนี้พี่หมงเป็นคนลงมือทำให้กินเองนะคะ
โอ้โห
คน
พี่หมง
พ่อ
เดียวเลย
อันนี้อะไรนี่โปะหน้าปลานี่อะไร
ปลา ขิงค่ะ
ขิงโอ้โห วันนี้เราจะมากระตุ้นภูมิคุ้มกัน
นี่ อันนี้คือใช่อันนี้คือพี่หมงเป็นคนหั่นปลาเองสไลด์ปลาเองทั้งหมด
สไลด์ปลาเองเลยเหรอครับ
ทั้งสองตัวเลยนะคะ
พี่หมง ไหนจริงเหรอครับพี่หมงครับ
ใช่วันนี้แม่กับแม่ไม่ได้เข้าครัวแม่ไม่ได้แตะอะไรเลย
โอ้โห <laughs> วันนี้ก็ปล่อยพี่หมงจัดการเองเลยใช่ไหม
ใช่
ใช่แล้ว
คนเดียวแล้วก็มีตัวเล็กๆอีกหนึ่งคนนะครับ
ชื่ออะไรครับผู้ช่วยเชฟเหรอ
น้อง
ใช
ครับ
ส่ตางค์ไปหาเก็บใบมะกรูดตะไคร้ให้
โอ้ <laughs> เดี๋ยว
สตางค์เป็นฝ่ายผัก
โอ้เดี๋ยวลองอธิบายหน่อยนะว่าอันนี้มันเป็นเมนูอะไรครับ
หึ
เมนูอะไรครับ
จุ่มปลาฮิตนี่แหละ
จุ่มปลาเหรอครับ
ปลาจุ่ม
ใช่
ปลาจุ่มเหรอ
ค่ะ
ใช่
ที่จริงก็
มันฮีดฮีดอะไร
ปลาจุ่มสมุนไพรใช่ไหม
ใช่
ใช่
ลองพูดแบบภาษาแบบไม่ใช่ภาษาวัยรุ่นหน่อยครับพ่อฟังไม่ค่อยรู้เรื่องเท่าไหร่
จุ่มปลาแบบโบราณนะคะ
โบราณเลยดี
ใช
<laughs> แต่คนทานหน้าไม่โบราณเลยนะ
่
ปลาจุ่ม
ปลาจุ่มนะคะแบบสูตรแบบ
<laughs> โอ้
ใครที่รอทำ
ง่าย
มื้อเย็นมาหลายวัน
ๆนี่
วันนี้ก็เลยให้พี่หมง ทำแบบเมนูใช่ใช่ใช่
จัดการเรื่อง
วิธีทำ
เป็นเมนูคล่องคอเมนูคล่องค้อเมนูต้านโควิดนะคะเราก็จะมีขิง
โอ นี่นะครับ ก็ พูดง่ายๆก็คือว่า เอาปลานิลเนาะ
ขิง
ใช่
ปลานิลหาง่ายนะครับ
ใช่ใช่ใช่
เพราะว่าถ้าจะเป็นอะไรนะแซลมอนหรือว่า ปลา
น้ำโขงเหรอ
ไม่มีเงินซื้อนะคะไม่มีเงินซื้อ
ไม่นอมันแพงหน่อยก็เอาแบบถูกๆไปก่อนแล้วกัน
ปลานิลนะคะ
อันนี้อะไรครับคุณนิว
อันนี้เป็นขิงอ่อนค่ะขิงอ่อนซอยเอาไว้กินกรุบๆนะคะเนี่ย
เป็นขิงอ่อนโอ้โห ช่วงนี้มันเหมาะมากเลยนะครับ
ใช่ใช่สังเกตในหม้อเราเห็นไหมเนี่ย
ขิง โอ้โหขิงเต็มเลยนะครับขิงเต็มเลย
จะเน้นขิง ขิงจะเยอะเลยในน้ำซุปจะหอมอร่อยมากๆนะคะ
พูดง่ายๆก็คือว่าเป็นเมนูปลาจุ่มเพื่อสุขภาพ
ใช่
จริงๆเลยนะครับตอนนี้
วิธีทำก็ง่ายๆ
แล้ว
ง่ายๆเหรอครับ
ใช่
ลองพูดใหม่ก่อนพูดเมื่อกี้ยังถามไม่หมด
ทำอะไรบ้าง
วิธีทำก็
ครับ
แล้วก็ซอยขิง ซอย
ซอยขิงแล้วก็หั่นปลา
แล้วก็หั่นปลา
อ๋ออันดับแรกเลยเตรียมอะไรก่อนครับ
หั่นปลา เตรียมปลาก่อน
เตรียมปลาทำยังไงมีวิธีการยังไงที่ทำให้ปลามันไม่คาวครับพี่หมงครับ
วิธีการทำปลาให้คาวเราต้องล้างน้ำเปล่าก่อน
ล้างน้ำเปล่าแล้วใส่อะไรเป็นสูตรเด็ดเคล็ดลับที่ทำให้ปลาไม่คาวครับ
ก็
ให้ตังไปเก็บอะไรมา
ไม่มีนะ
ฮะเก็บอะไร
ให้สตางค์เก็บอะไร
มะกรูด
โอ้มะกรูดใช่ไหม
ข่าตะไคร้ใบ
ใช่
โอ
มะกรูดอยู่ในน้ำซุปแล้วก็มีขิง
้ คือพูดง่ายๆก็คือว่ามีเครื่องเทศแบบสมุนไพรเนาะ
ใช่สมุนไพร
ใช่
มาดับคาวนะครับ
ใช่
ในน้ำซุปเนี่ยเราจะเน้นเป็นโหระพา
อ๋อ
ขิง
อืม
ใบมะกรูดแล้วก็ตะไคร้ ที่จะทำให้ตัวน้ำซุปเขาหอมข้นแล้วก็ดับคาวปลาได้นะคะ
อืม อืม
แต่ว่าปลาเราสดอยู่นะคะจะไม่คาวเลยเนาะ
อืม
ใช่ก็เลยไม่ยาก
โอ้วันนี้ก็คือว่าเป็นเมนูที่
เพื่อสุขภาพ
เพื่อสุขภาพเนาะแบบกินแบบ
สุขภาพ
ทานอาหารแบบว่า
ง่ายๆใช่
อ่อนๆเนาะ แล้วก็ได้สุขภาพด้วยนะครับเพราะว่ามันเป็นหม้อร้อนๆนะครับ
อือฮึ
หม้อร้อนๆแล้วก็มีเนื้อปลาสำหรับคนที่ทานเนื้อไม่ได้
เนื้อ เนื้อปลา
นะครับย่อยง่ายแล้วก็ที่สำคัญก็คือ มีนี่ครับมีขิงนะครับ มีขิงแล้วก็
สองตัวเลยนะคะ
มีผัก ผักนี่ก็เพื่อสุขภาพเลย
อ่า วุ้นเส้น
นะครับนี่นะครับ
ขิงข้าวโพดอ่อน
baby corn นะครับข้าวโพดอ่อนมีขิงซอย
ใช่
มีขิงซอยนะครับมีขิงซอยแล้วก็ ที่ขาดไม่ได้ก็คือเมนูกระตุ้นภูมิคุ้มกันก็คือ
แล้วใส่ข่าด้วย
ต้นหอม
มีต้นหอม มีต้นหอมขิงนี่เรามาเป็นนี่ถ้าไม่พอก็เอามาเป็นกอเลยนะครับ
อ่อน
ใช่เอามาเตรียมหั่นเลย
เอามาเป็นกอเลยเตรียมไว้เลย วันนี้เราจะมากระตุ้นภูมิคุ้มกันกันแล้วก็
ใส่ข่าด้วย
ทานอาหาร
มานะคะทานมื้อเย็นกันค่ะ
แบบ บรรยากาศ นะครับ รายรอบด้วยภูเขาแล้วก็ อ่างเก็บน้ำ
โอโซนเยอะมีแต่โอโซนนะคะอยู่ตรงนี้
โอโซนเยอะๆนะครับผม ส่วนไม่ได้ไปร้านญี่ปุ่นก็ซื้อโคมไฟมาตกแต่งให้เหมือนร้านอาหารญี่ปุ่น
เหมือนกินอยู่ญี่ปุ่นเลยค่ะ ดูบรรยากาศสิคะ
<laughs> เหมือนอาหารญี่ปุ่นเลยนะครับ
นั่งดูภูเขาแม่น้ำ
ส่วนใครที่แบบว่ายังไม่พร้อมทานก็นอนเปรอนะครับ <laughs> เรามีเปสองที่นั่งเลยนะครับแบบที่นั่งผูกกับที่นั่งแบบสำเร็จรูปนะครับผม นี่นะครับก็ มาทานด้วยกันนะครับเป็นเมนูง่ายๆแล้วก็ ประหยัดด้วยนะครับผมรู้สึกว่าพี่หมงครับ ต้นทุนในการทำนี้ประมาณกี่บาทครับ
ปลาสองตัว160พ่อ
สองตัว160
ปลาสองตัว160
ครับ
ข้าวโพด20 บาท
20 บาท
หอม20 บาท
20เป็น200แล้ว
เป็น220แล้ว
220แล้ว
ขิงเราซื้อมา50 บาทขิงจะแพงหน่อยนะคะ
50 บาท 50 บาทแต่ว่ายังกินไม่หมดเนาะ 250
ก็เป็น 250 ใช่ 250แล้วก็
มีผัก
ผักอย่างละ20 20ก็ต้นทุนการซื้อนะคะ
อือหือ ครับ
วุ้นเส้นก็อยู่ที่ประมาณน้ำจิ้มด้วยก็อยู่ที่ประมาณ380 บาท
อ๋อก็ตีไว้เลยไม่เกิน500 บาท
นะครับ
ไม่เกิน400เอง
ไม่เกิน400 บาทนะครับ
ใช่
ได้ขนาดนี้
กินได้ทั้งครอบครัวนะคะ
กินทั้งได้ครอบครัวเลยประหยัดอันนี้คือประหยัดมากๆนะครับแต่ถ้าเราไปกินร้านนี่ประมาณเท่าไหร่นะครับคุณนิว
ประหยัด
โอ
โอ้ชุดหนึ่งถ้าป้ลาไซส์นี้ก็อยู่ที่ 350นะคะ
โอ้โห 350ชุดละ 350นะครับ
ใช่ ใช่
แต่ก็กระจึ๋งเดียวเนาะ อันนี้มันเป็นไซส์บิ๊กเลยใช่ไหม
อันนี้เป็นปลาไซส์ใหญ่ ปลาตัวโลกว่าเลยนะคะ
โอ้ นะครับ นี่ครับ ก็เราสามารถไปประยุกต์ใช้
ทานกับครอบครัว ทานแบบง่ายๆนะคะ
นะครับ แบบ ยุคโควิดนี้เราประหยัดทานง่าย ๆ นะครับ
เน้นต้นทุนไม่เยอะนะคะ
ใช่ เราไม่ได้ไปร้านแบบว่าจิ้มจุ่มหรือว่าร้านอาหารภัตตาคาร แต่เราทานที่บ้านแล้วก็พร้อมหน้าพร้อมตากันนะครับ แล้วก็ที่สำคัญก็ปลอดภัยด้วยนะครับ ก็ทานอาหารมื้อเย็นด้วยกันนะครับ กับเมนูเชฟจูหมง มีช่องหรือยังครับ
ยัง
<laughs>
พ่อทำให้ก็จะ
เอาอยู่ใช่ไหม โอเค
ทำอาหาร สอนทำอาหาร
จูหมง Channel เนาะ เชฟจูหมง Channel เนาะ นะครับ เดี๋ยวคงจะทำช่องให้จูหมงเขานะ ช่วงนี้ก็เรียนออนไลน์ด้วย แล้วก็จะได้ทำคอนเทนต์เกี่ยวกับการทำอาหาร แล้วก็คอนเทนต์ของพี่จูหมงเขานะครับ ก็เด็กรุ่นใหม่ 2021 นะครับ เราเข้าไปกดติดตามได้นะครับ เดี๋ยวจะช่วยดูแลช่องให้กับเชฟจูหมง Channel นะครับผม ดูก่อน
หมงตัง Channel
หมงตัง Channel เดี๋ยวตั้งชื่อแล้วเราจะแจ้งให้ทราบนะครับ เดี๋ยวเราจะแจ้งให้ทราบ
เป็นกำลังใจให้
เป็นกำลังใจให้สองหนุ่มด้วยนะครับ อันนี้ก็เป็นอะไร เขาเรียกว่าอะไรนะ หัวหน้ากุ๊ก <laughs> อันนั้นเป็นผู้ช่วยเชฟ <laughs> นอนอยู่นะ
มีส่วนร่วม มีส่วนร่วม
มีส่วนร่วมนะครับผม มาทานด้วยกันนะครับ กับบรรยากาศนะครับ ตรงโฮมสเตย์กาแฟกกอกของเรานะครับ นี่นะครับผม
ไฟเราเปิดครบหรือยัง
บรรยากาศของเราก็ประมาณนี้นะครับผม
อากาศยามเย็น
ยามเย็น ตอนนี้ก็จะทุ่มหนึ่งแล้วเนาะ ทุ่มหนึ่งแล้ว
ใช่ ใช่ ใช่
นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe กดกระดิ่งให้กับช่องกาแฟกกอกด้วยนะครับ สำหรับมื้อนี้นะครับ เมนูปลาจุ่ม
มาทานข้าวด้วยกัน เอ้ย มาทานปลาจุ่มด้วยกัน
ปลาจุ่มนะครับ เมนูปลาจุ่มเพื่อสุขภาพนะครับ นี่นะครับ ยั่วๆ เลยนะครับ สวัสดีครับ